ฝากกดไลค์และคอมเมนต์ติชมพวกเรามาได้นะครับ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาเยอะๆ และหากคำไหนที่เราแปลผิดสามารถแจ้งมาได้ครับ เราจะได้นำไปปรับปรุงในตอนต่อๆไป
ถังซานภาค4ตอนที่ 1008 ประตูแห่งเทพเจ้า ดังนั้น5วันจึงเป็นช่วงที่ปลอดภัยที่สุด7วันก็ยังพอได้ แต่เพื่อความปลอดภัยหลานซวนหยูจึงกำหนดเวลาไว้ที่5วัน นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขามาที่ดาวเทียนหลงแต่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายอย่างแน่นอน ในไม่ช้าพวกเขาก็มาถึงในเมืองเทียนหลงไม่มีกำแพงเมือง พวกเขาก็เดินไปตามถนนสายหลักมันเป็นเหมือนทวีปจริงๆที่นี่มีถนนสายใหญ่ถนนกว้างพอที่จะอยู่ห่างออกไป100 เมตรสามารถเห็นการแสดงต่างๆที่เดินผ่านไปได้เป็นครั้งคราว ในฐานะสมาชิกชนเผ่าทะเลสีฟ้าจะไม่มีคนสังเกตเห็นเมื่อพวกเขาเมื่อเดินอยู่ริมถนน ขณะที่พวกเขากำลังเดินท้องฟ้าก็มืดลงทันทีเมื่อทุกคนเงยหน้าขึ้นมองพวกเขาก็เห็นมังกรตัวใหญ่ตัวหนึ่งลงมาจากท้องฟ้าทันที เผ่าพันธุ์อื่นๆที่เดินอยู่บนถนนก็แยกย้ายกันไปปล่อยให้สิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างคล้ายมังกรตัวใหญ่หดตัวปีกและร่อนลงกลางถนนกว้างหลังจากที่มังกรตัวนั้นลงมาจากท้องฟ้าหัวมังกรขนาดใหญ่ของมันก็เงยหน้าขึ้นปีกของมันก็พับไปด้านหลังแล้วมันก็ก้าวเข้าสู่เมือง สัตว์ยักษ์ใหญ่ลำตัวคล้ายมังกรตัวนี้มีความยาว100 เมตรและรัศมีของมันก็ค่อนข้างทรงพลังเห็นได้ชัดว่ามันแข็งแกร่งกว่าสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างเหมือนมังกรอ้วนๆที่พวกเขาเคยพบมาก่อนมาก มีเกล็ดสีน้ำเงินเข้มปกคลุมทั้งร่างกาย และท้องก็เต็มไปด้วยเกล็ดเช่นกัน มันดูคล้ายกับมังกรจริงๆข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือพุงของมันใหญ่กว่ามากและท่าทางโดยรวมของมันไม่กลมกลืนกันเหมือนมังกรจริงๆหลานซวนอยู่เองก็มีสายเลือดของเทพเจ้ามังกรหลังจากรับรู้อย่างเงียบๆเขาก็รู้สึกได้ว่าสายเลือดที่มีลักษณะคล้ายมังกรนี้มีความบริสุทธิ์มากขึ้นฟังเสียงฝีเท้าอันหนักหน่วงของมังกรตัวนั้นที่ก้าวไปข้างหน้าแล้วมองดูความอ่อนน้อมถ่อมตนของเผ่าพันธุ์ต่างๆที่อยู่รอบๆมังกรตัวนั้นเห็นได้ชัดว่าสถานะของมันไม่ได้ต่ำเลยบนดาวเทียนหลง พวกเขาเดินหน้าต่อไป ในที่สุดพวกเขาก็เข้าไปในเมืองการสังเกตเป็นก้าวแรกเมื่อเข้าสู่เมืองแห่งนี้พวกเขาทั้งหมดรู้สึกราวกับว่าร่างกายของพวกเขาเล็กลงเป็นเพราะอาคารในเมืองนี้ใหญ่เกินไป หลังจากการสังเกตพวกเขาพบว่าอาคารที่ใหญ่ที่สุดนั้นจริงๆแล้วถูกใช้โดยเผ่าพันธุ์มังกรอาคารบางแห่งมียามรูปร่างเหมือนมังกรอยู่ที่ประตูและเผ่าพันธุ์อื่นไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าใกล้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเข้าไปข้างในเลย นอกจากมังกรแล้วยังมีอีกหลายเผ่าพันธุ์ที่มีจำนวนมากชนเผ่าทะเลสีฟ้าที่พวกเขาปลอมตัวมาก็เป็นหนึ่งในนั้นนอกจากชนเผ่าทะเลสีฟ้าแล้วยังมีชนเผ่าเทียนหมาจำนวนมากที่มีลำตัวด้านบนเป็นมนุษย์และขาเป็นม้า ความแตกต่างระหว่างเผ่าเทียนหมาคือจำนวนขาที่แตกต่างกันส่วนใหญ่มี4ขาและบางครั้งก็สามารถมองเห็นคนที่มี6ขาได้ สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของพวกเขามากที่สุดก็คือเผ่าเทียนหมาแปดขาที่บินไปบนท้องฟ้ามันมีปีกเห็นได้ชัดว่าสถานะสูงมากไม่ได้กว่ามังกรเพราะมันบินตรงไปยังที่อยู่อาศัยคล้ายๆกับของมังกร จำนวนเผ่าพันธุ์อื่นค่อนข้างน้อยและมีสิ่งแปลกๆมากมายหลานซวนอยู่และคนอื่นๆเห็นชนเผ่ายูคงเมื่อพวกเขาเห็นพวกนั้นครั้งแรกพวกเขาก็กังวลมากแต่เห็นได้ชัดว่าคนเหล่านั้นเป็นเพียงสมาชิกธรรมดาของเผ่าพันธุ์ยูคงและพวกเขาไม่สามารถสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของแมลงท้องฟ้าบนร่างกายของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ที่รัศมีของแมลงท้องฟ้าถูกปกปิดโดยสัตว์ร้ายล่าสมบัติหากไม่มีการฝึกฝนระดับเทพจะไม่มีใครสามารถตรวจพบมันได้แม้แต่ในระยะ100 เมตร ตามทางเดินมีความเจริญรุ่งเรืองมากจริงๆและสงครามในอวกาศดูเหมือนจะไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อดาวดวงนี้หลังจากตระเวนไปทั่วเมืองเป็นเวลา2 ชั่วโมงพวกเขาก็พบสถานที่ที่มีความหมายมากร้านหนังสือใช่ร้านหนังสือของดาวเทียนหลง ในร้านหนังสือมีหนังสือมากมายบางเล่มใหญ่และเล่มเล็กอย่างเห็นได้ชัดจะเห็นได้ว่ามังกรทุกตัวควรมีสติปัญญาพอสมควร การค้นหาร้านหนังสือก็เหมือนกับสมบัติของหลานซวนหยูและคนอื่นๆแน่นอนว่าพวกเขาไม่มีเงินและไม่สามารถซื้อมันได้แต่ยังสามารถทำความเข้าใจมันได้ พวกเขามีเครื่องแปลภาษาที่สามารถแปลข้อความของดาวเทียนหลงได้โดยตรงหลังจากที่คนทั้ง7ค้นหาไปรอบๆพวกเขาก็หยิบหนังสือหลายเล่มที่มีความหมายมากที่สุดต่อสหพันธ์โต้หลัวซึ่งส่วนใหญ่เป็นหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของดาวเทียนหลง แล้วทั้ง7คนก็วิ่งหนีไปออกจากร้านไปเจ้าของร้านหนังสือไล่ตามพวกเขาออกไปแต่คนทั้ง7ก็หายตัวไปมีแค่หนังสือเพียงไม่กี่เล่มเท่านั้นที่พวกเขาเอาออกไปเจ้าของร้านหนังสือก็เป็นชนเผ่าทะเลสีฟ้าเช่นกัน แม้ว่าเขาจะโกรธแต่เขาก็ไม่ได้รายงานเรื่องนี้ให้หัวหน้าทราบ หลานซวนอยู่และพวกพบสถานที่หยุดพักและเริ่มใช้เครื่องแปลภาษาและบันทึกอย่างรวดเร็วนี่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกเขาและสหพันธ์ มีเพียงการเข้าใจคู่ต่อสู้เท่านั้นที่จะทำให้เผชิญหน้ากับพวกเขาได้ดีขึ้น ในระหว่างกระบวนการแปลพวกเขาเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เผ่าพันธุ์เทียนหลงและแม้แต่เผ่าพันธุ์เทียนหมา พวกเขาต้องประหลาดใจที่ดาวเคราะห์ทั้งสองดวงทีแรกไม่ใช่ของเผ่าพันธุ์เทียนหลงและเผ่าพันธุ์เทียนหมาแต่เป็นดาวแฝดเทียนหมา ดาวเคราะห์ทั้งสองคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งดาวแฝดทั้งสองดวงเป็นของชนเผ่าที่เรียกว่าเผ่าพันธุ์เทียนหมาที่พวกเขาเคยเห็นมาก่อนพวกเขาเรียกตัวเองว่าเผ่าพันธุ์เทียนหมาซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากครั้งหนึ่งพวกเขาเคยเป็นผู้ปกครองกาแล็กซี่เทียนหมา มีความมหัศจรรย์มากมายในจักรวาลเมื่อชนเผ่าพันธุ์เทียนหมาได้รับสติปัญญาพวกเขาควบคุมดาวเคราะห์สองดวงในเวลาเดียวกันและสามารถเดินทางข้ามไปมาระหว่างสองดวงดาวด้วยการเดินทางผ่านจุดวาบระหว่างดวงดาวได้ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมาก สิ่งนี้เรียกว่าประตูแห่งเทพเจ้าระยะห่างระหว่างดาวเคราะห์ทั้งสองดวงของประตูแห่งเทพเจ้านั้นอยู่ที่ประมาณ0และดาวเคราะห์ทั้งสองดวงนั้นใหญ่มาก แม้ว่าดาวเทียนหมาจะมีประวัติยาวนานกว่าแสนปี แต่ก็ยังล้าหลังมากในการพัฒนาทางเทคโนโลยี เนื่องจากทรัพยากรของพวกเขามีมากมายจนไม่มีวันหมด การใช้ทรัพยากรเหล่านี้ทำให้ชนเผ่าเทียนมาสนใจในการพัฒนาตนเองมากกว่าการพัฒนาเทคโนโลยี และแม้ว่าจะมีบางส่วนในกาแล็กซี่เทียนหมาที่มีการพัฒนาเทคโนโลยีในระดับที่สูงขึ้นมา แต่ก็ยังเทียบไม่ได้กับเผ่าพันธุ์เทียนหมาที่สามารถอาศัยทรัพยากรที่มีอยู่เพื่อความอยู่รอดในจักรวาลได้ จนกระทั่งวันหนึ่งหนึ่งในดวงดาวเทียนหมาดั้งเดิมซึ่งปัจจุบันคือดาวเทียนหลงประสบสถานการณ์พิเศษอย่างกระทันหันดูเหมือนว่ามีพื้นที่ประหลาดจะซ้อนทับดาวแฝดเกิดการกลายพันธุ์แปลกๆบางอย่างเริ่มปรากฏบนดาวเทียนหลง สายเลือดบางชนิดเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากพื้นที่ทับซ้อนกันเริ่มมีมังกรปรากฏตัวขึ้นการกลายพันธุ์นี้ปรากฏในเกือบทุกเผ่าพันธุ์ของเผ่าพันธุ์เทียนหมาดั้งเดิมสิ่งนี้เป็นที่รู้จักในอดีตว่าเป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงของมังกร ระยะเวลาการเปลี่ยนแปลงของมังกรทั้งหมดกินเวลานานนับหมื่นปีและพัฒนาไปสู่กลุ่มมังกรในปัจจุบันพวกมันมีพลังมหาศาลโดยธรรมชาติและมีภูมิปัญญามากมายและเข้ายึดครองพื้นที่ในดาวแฝดเทียนมาอย่างรวดเร็ว ตามสถานการณ์ปกติหากการกลายพันธุ์ดังกล่าวเกิดขึ้นชนเผ่าเทียนหมาจะฆ่าสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์เหล่านี้ทั้งหมดอย่างแน่นอน แต่มังกรเหล่านี้สามารถสื่อสารได้และมีความชาญฉลาดอย่างยิ่งหลังจากประสบกับการต่อสู้ครั้งแล้วครั้งเล่าพวกเขาไม่เพียงแต่แข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น แต่จำนวนของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นเช่นกันสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังได้ถือกำเนิดขึ้น พวกมันสามารถแข่งขันกับเผ่าเทียนหมาดั้งเดิมได้นั่นคือเผ่าพันธุ์เทียนหลงในปัจจุบัน เผ่าพันธุ์ทั้งหมดบนดาวเทียนหลงได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงของมังกร ดังนั้นสถานการณ์เดียวกันนี้จึงปรากฏกับชนเผ่าเทียนหมาดั้งเดิมบนดาวเทียนหลงด้วยต่อมาพวกกลุ่มนี้ถูกเรียกว่าเผ่าพันธุ์เทียนหลงหรือเผ่าพันธุ์มังกรชนเผ่าเทียนหลงที่มีหัวเป็นมังกรและมีลำตัวเป็นม้า ชนเผ่าเทียนหมามีลักษณะที่ทรงพลังหลักๆอยู่2ประการ ลักษณะแรกคือจำนวนขาของม้าและอีกประการคือการมีปีกงอกออกมาจากหลังนี่เป็นวิวัฒนาการ2ทิศทางที่แตกต่างกัน ก่อนการปรากฏตัวของเผ่าพันธุ์เทียนหลงจำนวนขาสูงสุดที่ชนเผ่าเทียนหมามีได้คือ10ขา อย่างไรก็ตามชนเผ่าเทียนหลงได้พัฒนาชายผู้มีหัวมังกรที่ทรงพลังอย่างไม่เคยมีมาก่อนและมีขาม้าเพิ่มเป็น12ขาความแข็งแกร่งระดับเทพขั้นสุดยอดของเขาทำให้เขาสามารถเป็นผู้นำดาวแฝดกลายเป็นผู้มีอำนาจระดับสูง และนำชนเผ่าเทียนหลงเอาชนะกลุ่มของชนเผ่าเทียนหมาได้ในที่สุด แต่เนื่องจากพวกเขาส่วนใหญ่ก็มาจากเผ่าพันธุ์เทียนหมาด้วยเช่นกันเขาจึงไม่ได้ทำลายเผ่าพันธุ์เทียนหมาและระยะเวลาการเปลี่ยนแปลงของมังกรดูเหมือนจะหยุดแล้วยกเว้นเผ่ามังกรกลายพันธุ์ที่สามารถสืบพันธุ์ร่วมกันได้ สิ่งมีชีวิตอื่นๆไม่ได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงของมังกรอีกเลย และความเร็วของการขยายพันธุ์ของมังกรโดยตรงนั้นช้ามาก ตอนที่1009อัศวินมังกร หลังจากคิดอย่างรอบคอบแล้วเผ่าพันธุ์เทียนหลงก็ตัดสินใจว่าจะพูดคุยกับเผ่าพันธุ์เทียนหมาท้ายที่สุดแล้วเขาก็เคยเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันมาก่อน และเดิมทีพวกเขาก็เป็นสมาชิกระดับสูงของเผ่าพันธุ์เทียนหมาอยู่แล้วในท้ายที่สุดชนเผ่าเทียนหมาก็ตกลงที่จะเจรจาสันติภาพเนื่องจากพลังอำนาจของชนเผ่าเทียนหลง หนึ่งในดาวแฝดดั้งเดิมจึงถูกเปลี่ยนชื่อเป็นดาวเทียนหลงแต่จำเป็นต้องจำกัดสิทธิ์ไม่อนุญาตให้มังกรทุกตัวเข้าสู่ดาวเทียนหมาถ้าไม่ได้รับอนุญาตทั้งสองฝ่ายได้ก่อตั้งพันธมิตรเพื่อร่วมกันปกครองกาแล็กซี่หลงหมาซึ่งเคยเป็นกาแล็กซี่เทียนหมาดั้งเดิม และผู้นำเทียนหลงคนนี้คือคนที่เกือบจะฆ่าหลานซวนหยูและบีบบังคับให้อาจารย์นาน่าตกลงไปในดาวฤกษ์จนเกือบตาย ดาวเทียนหมาในปัจจุบันมีขนาดเล็กกว่าดาวเทียนหลงต่อมาชนเผ่าเทียนหมาได้เรียนรู้จากความเจ็บปวดและรวบรวมพลังของทั้งกลุ่มจนในที่สุดก็ฝึกฝนผู้แข็งแกร่งระดับเทพอีกคนที่สามารถต่อสู้กับผู้นำเทียนหลงได้ จากนั้นดาวแฝดเทียนหลงและเทียนหมานหมานก็สามารถคานอำนาจกันได้อย่างสมบูรณ์จนมาถึงสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมาในกาแล็กซี่หลงมาส่วนใหญ่เป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของเผ่าพันธุ์อื่นมันมาควบคู่ไปกับภัยคุกคามอันทรงพลังที่เกิดจากกองยานอวกาศแห่งสหพันธ์โต้หลัวและมันเพิ่งเริ่มเร่งความเร็วขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ผู้นำเทียนหลงและผู้นำเทียนมาต่างก็รู้ดีว่าด้วยทรัพยากรของดาวทั้งสองพวกเขาจะตามทันเทคโนโลยีของสหพันธ์โต้หลัวไม่ช้าก็เร็ว แต่ทั้งหมดนี้ต้องใช้เวลา นี่คือประวัติศาสตร์อันเรียบง่ายของดาวแฝดสองดวงในกาแล็กซี่หลงหมาทำให้มังกรเหล่านั้นดูไม่เหมือนมังกรจริงๆสำหรับหลานซวนหยูแต่จากมุมมองของกาแล็กซี่หลงหมาพวกมันเป็นมังกรที่ทรงพลังมังกรชั้นยอดบางตัวสามารถต่อสู้ในอวกาศได้ มันมีพลังไม่น้อยไปกว่าเรือประจันบาน ดังนั้นในสถานที่ของดาวเทียนหลงเผ่าพันธุ์มังกรจึงมีสิทธิพิเศษมากมายและเป็นการแข่งขันระดับสูงสุดในดาวเทียนหลงแน่นอนว่าเผ่าพันธุ์เทียนหลงนั้นดีที่สุดในบรรดาทุกเผ่าพันธุ์บนกาแล็กซี่หลงมา จำนวนชนเผ่าเทียนหลงที่แท้จริงนั้นมีไม่มากนักมีเพียงไม่กี่ร้อยคนเท่านั้นแต่ทุกกลุ่มก็แข็งแกร่งมาก บันทึกทางประวัติศาสตร์นี้มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับหลานซวนหยูและคนอื่นๆด้วยความเข้าใจโดยละเอียดเกี่ยวกับสถานการณ์ของดาวเทียนหลงและดาวเทียนหมาจะง่ายกว่ามากสำหรับพวกเขาที่จะดำเนินการกับดาวเคราะห์ทั้งสองนี้ในอนาคต ปัจจุบันผู้นำเทียนหลงไม่อยู่ที่นี่อย่างแน่นอน ดังนั้นพวกเขาจึงค่อนข้างปลอดภัยดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ดวงนี้มีประชากรหนาแน่นน้อยกว่าดาวเคราะห์หมายเลข 76 มากด้วยความสามารถในการซ่อนตัวของสัตว์ร้ายล่าสมบัติพวกเขาสามารถออกไปได้ทุกเมื่อที่ต้องการ นอกจากข้อมูลทางประวัติศาสตร์แล้วพวกเขายังได้รับสิ่งดีๆจากร้านหนังสือในครั้งนี้อีกด้วยแผนที่ของดาวเทียนหลง แม้ว่าจะสามารถมองลงมาจากอวกาศได้แต่ก็ยากที่จะมองเห็นภาพรวมของดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ดวงนี้แต่มันแตกต่างกับแผนที่ เมื่อเปิดแผนที่ทุกคนก็ศึกษามันอย่างละเอียดพวกเขาค้นพบว่ามีเมืองบนดาวเทียนหลง 13 เมืองทั้ง 13 เมืองเป็นเมืองใหญ่แต่ละเมืองครอบครองพื้นที่อันกว้างใหญ่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในหมู่พวกเขาแล้วคือ เมืองหลวงเทียนหลงซึ่งเป็นที่ตั้งของประตูแห่งเทพเจ้าด้วยเพียงแค่จ่ายค่าธรรมเนียมแม้แต่เผ่าพันธุ์ธรรมดาของกาแล็กซี่หลงหมาก็สามารถผ่านประตูแห่งพระเจ้าได้ยกเว้นชนเผ่ามังกร นี่เป็นกฎที่ตั้งขึ้นเมื่อนานมาแล้วชนเผ่ามังกรไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าสู่ประตูแห่งเทพเจ้าเหตุผลง่ายๆดาวเทียนหมากังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของมังกรอีกครั้ง เมื่อการเปลี่ยนแปลงของมังกรปรากฏบนดาวเทียนหมาเผ่ามังกรก็จะแข็งแกร่งเกินไปดาวเทียนหมามีความเสี่ยงที่จะถูกแทนที่ดังนั้นยกเว้นชนเผ่าเทียนหลงที่มีสายเลือดของเผ่าพันธุ์เทียนหมามังกรธรรมดาจะไม่ได้รับอนุญาตให้ผ่านประตูแห่งเทพเจ้า จากประวัติศาสตร์หลานซวนหยูและคนอื่นๆยังได้เรียนรู้ว่าทางฝั่งดาวเทียนหลงมีกองทหารที่ทรงพลังที่ไม่เคยปรากฏตัวในการทำสงครามกับสหพันธ์โต้หลัวที่เรียกกันว่าอัศวินมังกร ขณะนี้มีอัศวินมังกรเพียง18คนเท่านั้นแต่ละคนเป็นคนที่แข็งแกร่งและมีพลังระดับเทพ พวกเขาทั้งหมดสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์และขี่มังกรเพื่อต่อสู้ได้มีความสามารถในการต่อสู้โดยตรงในอวกาศมันเป็นพลังการต่อสู้หลักที่ทรงพลังที่สุดของเผ่าพันธุ์เทียนหลง หัวหน้าของอัศวินมังกรทั้ง18คนนี้คือผู้นำเทียนหลงเองใครๆก็จินตนาการได้ว่าพลังนี้ทรงพลังขนาดไหนไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือพลังสูงสุดของดาวเทียนหลงซึ่งเหนือกว่าพลังของเรือประจันบานทั้งหมดของพวกเขา ไม่รู้ว่าเผ่าเทียนหมามีขุมพลังสูงสุดเช่นนี้หรือไม่ เมืองที่หลานซวนอยู่และคนอื่นๆอยู่ในปัจจุบันเรียกว่าเมืองหงเหลียงมีชื่อเสียงในด้านทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะทรัพยากรแร่เป็นเมืองทรัพยากรและอุตสาหกรรมหนักที่สำคัญในดาวเทียนหลงเรือรบหลายลำที่สร้างโดยดาวเทียนหลงในปัจจุบันมาจากทรัพยากรของที่นี่พวกมันไม่เพียงขุดขึ้นมาเองเท่านั้น แต่พวกมันยังมีแร่ธาตุพิเศษที่มีการแลกเปลี่ยนโดยเผ่าพันธุ์หลักในกาแล็กซี่หลงหมาอีกด้วย แน่นอนว่าหลานซวนหยูจะไม่เลือกที่จะไปที่เมืองหลวงเทียนหลงในตอนนี้แม้ว่าตัวผู้นำเทียนหลงจะไม่ได้อยู่ที่นั่นแต่ต้องมีผู้เชี่ยวชาญระดับเทพจำนวนมากประจำการอยู่ในเมืองหลวงเทียนหลงแน่ๆเช่นอัศวินมังกรผู้ทรงพลังเหล่านั้นด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันพวกเขาจึงไม่มีคุณสมบัติที่จะท้าทายอัศวินมังกร เมืองนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมีทรัพยากรมากมายและหลานซวนหยูก็มาที่นี่เพื่อทรัพยากรเป็นหลัก เขาไม่ได้คิดที่จะระเบิดความพิโรธของพระเจ้าต่อดาวเทียนหลงนั่นไม่ใช่สิ่งที่คนฉลาดจะทำหากไม่มีอะไรอย่างอื่นแม้แต่สหพันธ์ก็จะไม่ให้อภัยเขาหากเขาทำลายการเจรจาสันติภาพ หลานซวนหยูมีวัตถุประสงค์หลายประการในการแทรกซึมในครั้งนี้ ข้อมูลทางประวัติศาสตร์และแผนที่สิ่งเหล่านี้เป็นวัสดุที่มีค่ามากสำหรับสหพันธ์และเป็นความสำเร็จทางทหารที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเขาด้วยสิ่งเหล่านี้ภารกิจของพวกเขาในครั้งนี้ก็สำเร็จไปด้วยดี แต่หลานซวนหยูยังมีสิ่งที่ต้องทำอีกมากแม้ว่าเขาจะไม่มีผลงานทางทหารแต่ก็มีบางสิ่งที่ต้องทำ ไปที่ศูนย์ซื้อขายแร่กันเถอะหลานซวนหยูกล่าวกับเพื่อนๆของเขา เมื่อคนทั้งเจ็ดเดินบนถนนอีกครั้งสัตว์ร้ายล่าสมบัติก็กลายร่างเป็นอีกรูปลักษณ์หนึ่งสำหรับพวกเขาเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับได้ว่าเป็นขโมย ศูนย์การค้าแร่เป็นสถานที่สำคัญมากในเมืองเหลียงและตั้งอยู่ในใจกลางเมืองเมืองนี้ใหญ่เกินไปจริงๆและเนื่องจากพวกเขาไม่รู้วิธีการเดินทางหลานซวนหยูและคนอื่นๆจึงสามารถเดินไปที่นั่นได้เท่านั้น 1 วันบนดาวเทียนหลงนั้นเทียบเท่ากับ39ชั่วโมงบนดาวโต้หลัววันและคืนนั้นยาวนานกว่าพวกเขาเดินไปเกือบ3ชั่วโมงและยังคงเดินด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก ก่อนที่พวกเขาจะมองเห็นจุดหมายปลายทางในที่สุด ศูนย์การค้าแร่เมืองเหลียงเป็นอาคารโดมขนาดใหญ่ตึกนี้สูง300เมตรใช่สูง300เมตรต้องบอกว่าเทียนหลงซิงมีความสามารถที่โดดเด่นในด้านการก่อสร้างมากอาคารขนาดใหญ่เช่นนี้ไม่สามารถพบได้ทั่วทั้งสหพันธ์โต้หลัว ครอบคลุมพื้นที่2ตารางกิโลเมตรที่ศูนย์กลางอยู่อาคารมีโดมขนาดใหญ่และล้อมรอบด้วยอาคารเสริม หอคอยประตูขนาดใหญ่เพียงพอให้มังกรเข้าออกได้ ไม่มียามอยู่ที่ประตูซึ่งแสดงว่าการรักษาความปลอดภัยที่นี่หลวมมากหรืออีกในหนึ่งไม่จำเป็นต้องมีคนเฝ้าเลย หลานซวนอยู่และคนอื่นๆนั้นไม่โดดเด่นมากนักในบรรดาเผ่าพันธุ์ต่างๆมากมาย เด่นในด้านการก่อสร้างมากอาคารขนาดใหญ่เช่นนี้ไม่สามารถพบได้ทั่วทั้งสหพันธ์โต้หลัว เมื่อเดินเข้าไปในประตูของศูนย์การค้าแร่หลานซวนอยู่และอีก7คนก็อดไม่ได้ที่จะตกใจมีรูปปั้นแขวนอยู่ที่ด้านบนของห้องโถงใหญ่มันดูกดดันโดยสมบูรณ์และไม่รู้ว่ามันทำได้อย่างไรมันคือลักษณะของผู้นำเทียนหลงนั่นเอง มีหัวเป็นมังกรและมีลำตัวเป็นม้ามี12ขามีปีกขนาดใหญ่กางออกและปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีแดงทั้งตัวแม้ว่าจะเป็นเพียงประติมากรรมแต่ดูเหมือนว่าคุณจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายแห่งความหวาดกลัวในนั้น ไม่เพียงแต่หลานซวนอยู่และคนอื่นๆเท่านั้นที่จะเงยหน้าขึ้นมองและเห็นผู้นำเทียนหลงแต่ยังรวมถึงชนเผ่าต่างๆจากกาแล็กซี่หลงหมาที่เข้ามาค้าขายด้วย เมื่อพวกเขาเห็นผู้นำเทียนหลงพวกเขาทั้งหมดแสดงความเคารพนี่แสดงให้เห็นว่าสถานะของผู้นำเทียนหลงในดาวเทียนหลงนั้นยิ่งใหญ่มาก หลานซวนอยู่และคนอื่นๆรวมตัวกันอย่างรวดเร็วในฝูงชนเนื่องจากสัตว์ร้ายล่าสมบัติจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงต่อไป เพื่อพวกเขาทั้งเจ็ดจึงอยู่ไม่ไกลกันเกินไป มิฉะนั้นจะมีความเสี่ยงต่อการสัมผัสสัตว์ร้ายล่าสมบัติตอนนี้ต้องมุ่งความสนใจไปที่การระงับรัศมีของแมลงท้องฟ้า ดังนั้นจึงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างเต็มที่สำหรับพวกเขา หลานซวนหยูหรี่ตาลงเล็กน้อยหันศีรษะแล้วกระซิบอะไรบางอย่างกับถังหยูเกอ ถังหยูเกอพยักหน้าทันที
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า